นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกจากคลิปการคลิปหนวดแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเด่น นะครับ สองตัวล่างเนาะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับ แนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคำนวณแนวทางสถิตินะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ สองตัวล่างเนาะสูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งหลักสิบล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก1บวก1บวก2บวก2แล้วก็บวก2นะครับ1บวกกัน2ครั้ง1 2ได้2 2บวก4ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก2ได้10บวก2ได้12บวก2ได้14นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยตัวดีนะครับรัฐบาลไทยนะครับ <laughs> รัฐบาลไทยนะครับ3ตัวบนออก9 9 4 2ตัวล่างออก8 4นะครับ หลัก10หน่วยล่างนะครับคือ8กับ4นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ8กับ4มานะครับ อาจารย์ก็จะสลับสับสนอยู่เนาะนะครับรัฐบาลไทยรัฐบาลฮานอยนะครับตัวนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะ นะครับ4บวกกัน2ครั้งเป็น8 8บวก8เป็น16บวก1เป็น17บวก1เป็น18บวก2เป็น20บวก2เป็น22บวก2เป็น24นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก3 0 3 2ตัวล่างออก70นะครับหลัก10หน่วยล่างนะครับคือ7กับ0นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ7กับ0มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชมเราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ6 3บวกกัน2ครั้งเป็น6 6บวก7เป็น13บวก1เป็น14บวก1เป็น15บวก2เป็น17บวก2เป็น19บวก2เป็น21นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ3ตัวบนออก6 2 8 2ตัวล่างออก1 9นะครับหลัก10หน่วยล่างนะครับคือ1กับ9นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ1กับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ8บวกกัน2ครั้ง8 2 16บวก1เป็น17บวก1เป็น18บวก1เป็น19บวก2เป็น21บวก2เป็น23บวก2เป็น25นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยนะครับ3ตัวบนออก3 9 5 2ตัวล่างออก1 5นะครับ หลัก 10 หน่วยล่างนะครับคือ 1 กับ 5 สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ 1 กับ 5 มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับ งวดถัดมาเลยนะครับเนาะ5บวกกัน 2 ครั้งเป็น 10 10บวก1เป็น 11บวก1เป็น 12บวก1เป็น 13บวก2เป็น 15บวก2เป็น 17บวก2เป็น 19นะครับเนาะ อ่ะนะครับเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะก็จะได้ 2 3 2 5 2 7 2 9 3 5 3 7 3 9 5 7 5 9แล้วก็ 79นะครับ สถิติ รัฐบาล ไทย เด่น 2 ตัวล่าง วันที่ 1-02-64 นะครับเนาะ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการ ที่คำนวณในวันนี้เนาะ อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณเนาะแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ